สวัสดีครับพี่น้องคน รักวิชาการถักเปลยวนนะครับ ผมได้ลงคลิปให้พี่น้องดูไป 2-3 คลิป 4 คลิปแล้วนะครับใช่ไหม4 คลิปตั้งแต่เริ่มถักหัว เริ่มถักตัวเนื้อเปล นะครับแล้วก็มาเริ่มถัก ตัวเนี่ยแล้วแต่ความยาวตามความพอใจ มันสำคัญยังไงครับเราต้องเรียนถัก พี่น้องครับเชือกฟางเราเป็นคนเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเชือกฟางเหลือใช้เยอะแยะมากมายในฟาร์มเรานะครับ เรามาถักถุงใส่ฟางเสร็จแล้ว เราก็เอามาถักเชือก ถักเปลยวนนะครับ อันนี้ได้รับความอนุเคราะห์จากเฮียประสิทธิ์นะครับตัวเฮียหรือว่าพี่ใหญ่ของครอบครัวซันดาฟาร์ม ประธานวัวนะครับเป็นประธานวัวด้วย ของครอบครัวเรา เฮียประสิทธิ์ได้อนุเคราะห์สอนศิษย์น้องรุ่นต่อรุ่นสอนน้องก้องสอนน้องต้อง สอนหลายคนมานะครับแล้วก็ตอนนี้ก็แพร่มาถึงเจ๊ปิ๋ว แล้วก็จะมาถึงเจ้าชาญนะครับ <laughs> ตอนนี้ วันนี้นะครับจะสอนตอนจบนะจะมาสอนตอนจบแนะนำตอนจบโดยเจ๊ปิ๋วนะครับเจ๊ปิ๋วเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ก้องอีกทีเลย
มือใหม่เหมือนกัน
มือใหม่เหมือนกันแต่เป็นลูกศิษย์ของเฮียประสิทธิ์อีกทีหนึ่งครับนะจะมาสอนตอนจบพี่น้องครับเนี่ย เราสานมาเราถักมาได้ถึงขนาดนี้ความยาวพอแล้วนะครับถ้าสมมุติเราพอใจแล้วเราก็ จะสานผมขอใช้คำพูดว่าสานดีกว่านะจะสาน เป็น หูมัดนะครับจะสานหูมัด เป็นลำดับต่อไปอาจารย์ปิ๋วเริ่มแนะนำเลยครับ
อันสุดท้ายจะทำเป็นหูก็ต้อง ให้เชือกยาวหน่อย ถักเหมือนกับอันแรกเลย
ทำเหมือนกับอันแรก
เพียงแต่ว่าเราให้ไอ้ตรงเนี้ยช่วงนี้มันยาวเพื่อเราจะมัดหูเป็นหู
เพื่อจะรวบเป็นหู
ใช่
เดี๋ยวปิ๋วลงมือทำเลย ก็ทำเหมือนกับเนื้อเปลทั่วๆไป
เหมือนกันหมดทุกอย่างเพียงแต่ว่าให้หางมันยาวขึ้นกว่าเก่า
ทำให้ ปลายเชือกยาวขึ้นกว่าเก่าเพื่อจะมามัดรวบเหมือนตอนแรกแล้วล่ะครับ
ยาวขึ้นกว่าเก่า เหมือนหัวอันแรกเลยที่ถักกันไว้
ถ้าพี่น้องจำการถักตอนแรกได้ก็จะนึกออกเลยฮะ
ทำแบบเดียวกันหมด
เราก็จะมาทำเหมือนหัวตอนแรก การถักเปลยวนนี้ก็ เนี่ยเห็นไหมครับเจ๊ปิ๋วก็จะต่อยาว เชือกเตรียมไว้พอไหม
น่าจะพอ เดี๋ยวไม่ต้องทำหูอีก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวสอนถึงคำหูก็พอ
เนี่ย ให้มันยาวขึ้น
นี่ครับพี่น้องเราทำให้ตามันใหญ่ขึ้นนะพูดง่าย
ใช่
เดี๋ยวเราจะรวบเหมือนเดิมพี่น้องนึกภาพออกใช่ไหมครับตอนแรกที่รวบเราก็เอาเชือกมาหนึ่งเส้น แล้วก็มารวบกลาง เดี๋ยวเจ๊ปิ๋วก็จะต่อเชือกแบบนี้นะครับต่อ
ทำเหมือนกันแบบทุกอย่างเลยอะเพียงแต่ว่าเราเอาหูมันยาวขึ้น
แสดงว่าไม่ยากนะพี่น้องถ้าสิ่งไหนถ้าเจ๊ปิ๋วทำนี่แสดงว่าไม่ยากครับถ้าเจ๊ปิ๋วทำได้เพราะถ้างานยากๆเจ๊ปิ๋วไม่ทำนะครับพี่น้องงานยากๆเจ๊ปิ๋วไม่ทำเด็ดขาด พี่น้องมีความผมพยายามจะให้มีคนสอนหลายๆคนอยากจะให้พี่น้องเปรียบเทียบดูว่าขนาดเจ๊ปิ๋วทำได้นี่แสดงว่าไม่ใช่เรื่องยาก มันประหยัดพี่น้องเวลาเราไปซื้อเขาทิ้ง120 150เรามาแขวนนอนก็ได้ไม่กี่วันบางทีเขาก็ใช้ผ้าเนาะใช้ผ้าผูกกัน เนี่ยถ้าเราใช้ไอ้ตัวนี้นะครับใช้ตัวเชือกมัดฟางเนี่ยโอ้ยทั้งเหนียวทั้งทนพี่น้องใช้ไปเถอะตากแดดตากฝนตากลมก็ช่างมันผูกก็สานใหม่ สานแป๊บเดียวนะครับประมาณ ไม่ประมาณชั่วโมงนึงอะชั่วโมงนึงเสร็จใช้เชือกประมาณสัก100 เส้น นะใช้เชือกประมาณ100 เส้นก็พูดง่ายๆว่าฟาง50 ก้อนมันก็จะมีเชือกมัดฟางอยู่100 เส้นนั่นแหละ นะทางที่ดีพี่น้องก็ ไม่ต้องไปตัดมันนะถ้าตัดเราก็ต้องเป็นภาระมาผูกใหม่ เราก็ดึงออกจากฟางเลยดึงออกให้งัวควายกินก็ดีครับเป็นการเก็บเชือกได้เป็นการเก็บเชือกโดยที่เราไม่ต้องมีอันตรายต่อร่างกายวัวด้วยนะครับ ชาญมาดูนี่มาดู วิชาติดตัว เจ้าชาญเริ่มได้ทานถักเป็นแล้วนะครับถักหัวนู้นเป็นแล้ว เชือกไม่พอ เชือกไม่พอเดี๋ยวต่อเชือกใหม่ จารย์ช่วยเจ๊ต่อเชือกใหม่เดี๋ยวจะได้ถ่ายให้จบเลย เนี่ยครับเราก็ต่ออย่างเงี้ยพี่น้องประหยัดนะ เจ๊ปิ๋วที่สาเหตุพี่น้องทราบไหมครับว่าทำไมเจ๊ปิ๋ว มุ่งมั่นจะถักให้ได้ เพราะว่าเจ๊ปิ๋วเป็นมีความผิดปกติทางจิตอยู่อย่างหนึ่งเห็นร้านขายเปลยวนไม่ได้พี่น้องครับถ้าเห็นร้านขายเปลยวนต่อเชือกใหม่ทัน
เชือก
เจ๊ปิ๋วถ้าเห็นร้านขายเปลยวนนี่จะต้องเบรกถามซื้อทันที
หมดแล้ว เดี๋ยวนะ บอกถักอย่างเงี้ยเลยแล้วก็เดี๋ยวไปหัวโน้นแล้วก็รวบให้ดู
ไม่เดี๋ยวไปหามาได้อีกเชือกไปหามาได้อีกดิ
ต้อง หางต้องเอายาวๆหางต้องยาวๆ
ลองไปหาข้างในดูก่อนเดี๋ยวฉัน หรือหมดจริงๆ อ้าวเชือกหมดเดี๋ยวผมสต็อปไว้ก่อนเดี๋ยวให้ชาญหาเชือกก่อนครับพี่น้องครับ อ่ะมาต่อกันเลยครับพี่น้องครับมาต่อกันด้วย ฝีมือตอนนี้ชาญลงมือเองอีกแล้วครับ ลูกศิษย์เจ๊ปิ๋ว อันนี้ลูกศิษย์เจ๊ปิ๋วเต็มๆครับเพราะว่าผม
ต่อเชือก
ไม่ได้เรียนมานะ
ต่อเชือกเลย
สำหรับการถักเปลยวนนี่เจ๊ปิ๋วไปเรียนจากน้องก้องไปเรียนจาก ครูต้นเลยคือเฮียประสิทธิ์นะเพราะฉะนั้น นี่ลูกศิษย์เจ๊ปิ๋วก็คือเจ้าชาญ รุ่นต่อรุ่นไปนะครับ รุ่นต่อรุ่นไป ก็ทำเหมือนเดิมพี่น้องเพียงแต่ว่าขยาย เนื้อตาให้มันยาวขึ้นเพื่อเราจะไปมัดตรงกลางเพื่อเป็นหูเปลนะครับเพื่อจะทำหูเปล เจ้าชาญทำเนื้อเปลเป็นแล้วนะครับตอนนี้มาฝึกทำหูเปล ซึ่งก็ไม่ได้ยากอะไรนะเจ้าชาญทำคล่องกว่าเจ๊ปิ๋วอีก เป็นการเรียนรู้เป็นการประหยัด นะเรายุคนี้ต้องประหยัดเนาะพี่น้อง โดยเฉพาะคนเลี้ยงควายนี่ ชอบนอนกลางวันนะ ถ้าชอบนอนกลางวันเราก็ ถ้าถักเปลยวนนอนเองได้นี่ก็สุดยอดเลยครับ เราจะ มีเปลนอนต่อไปซันดาฟาร์มก็จะมีเปลเป็นจุดเป็นจุดไปครับจะแขวนตามต้นไม้เผื่อ ลูกศิษย์มานอนเล่นก็จะได้มีที่นอน หรือเป็นที่ซ้อมเขาควายไปด้วยในตัว เราไม่ต้องเสียดายครับเพราะว่าเราสานของเราเองเนี่ยครับเราสานของเราเองไม่ต้องไปเสียดายอะไรเสียดมเพราะว่า เชือกฟางเราก็ได้มาจาก ก้อนฟางที่เราจะทิ้งอยู่แล้วนะครับ วัสดุเหลือใช้แต่สิ่งเหลือใช้พวกนี้ยังไงเราก็ทิ้ง เรามาสานเป็นเปลใช้ซะก่อนก่อนที่มันจะขาด เสร็จแล้วเราก็ทิ้งโดยที่ไม่มีเงื่อนไข ทิ้งโดยที่ไม่ต้องเสียดาย ทีนี้ ครูกำลังเตรียมเชือกให้ลูกศิษย์ เดี๋ยว เราก็ดูกันไปเรื่อยๆใกล้จะจบแล้วนะครับพี่น้องเหลือ1 2 3 4 5 6ตาเอง6ตาก็จบแล้ว พี่น้องทนดูหน่อยนะยาวๆพี่น้องจะได้เข้าใจนะครับพยายามไปดูคลิปที่ผมลงวนๆซ้ำๆหลายๆครั้งนะพี่น้องจะได้เข้าใจ มันไม่ได้ยากอะไรเลยครับถ้าตีโจทย์แตกตีโจทย์แตกก็ได้เลยให้พี่น้องมั่นใจอยู่อย่างถ้าคนอย่างเจ๊ปิ๋วทำอะไรได้เนี่ย พี่น้องต้องทำได้ครับเพราะว่าเจ๊ปิ๋วเป็นคนที่ไม่ค่อยเรียนรู้เรื่องนี้ครับสิ่งที่เขาชอบทำเพราะที่เขาอยากจะทำเพราะว่าเขาเป็นคนชอบนอนเปลยวนครับแล้วก็โอ้จะต้องซื้อทุกครั้งที่เห็นเปลยวนดีๆครับ แพงๆเนี่ยเจ๊ปิ๋วชอบซื้อมาแล้วแขวนไว้ได้นอนครั้งเดียวครับนอกนั้นมันก็เปื่อยกินตัวขาดไป ถ้าเจอเชือกมัดฟางนี่รับประกันได้ ให้ใหญ่กว่าเจ๊ปิ๋ว3 เท่าก็ ไม่มีขาดครับเพราะหูนี่เราทำแบบ แน่นมากเลยครับเชือกต้อง8 เส้น8 เส้นเท่ากับ16นะเชือกต้อง16 เส้นทบอีกอะ ทบครึ่ง โอ้โห16กลายเป็น32เส้นเลยครับ ไม่ธรรมดา เราจะทำหูกว้างยาวขนาดไหนพี่น้องก็ ขยายเอาตามความชอบนะครับชอบหูเปลยาวเราก็ไม่ต้องไปดึงเดี๋ยวเวลานอนมันก็แน่นไปเองไม่ต้องไปสนใจ ไม่ต้องให้ตึงทำไปเลย สอดสานเข้าไปเลยนะ เจ้าชาญคล่องแล้วนะครับเจ้าชาญมัน เป็นถัก ถุงใส่ฟางแล้วพอมาทำตรงนี้ก็คล่องเลย พี่น้องลองทำดูนะพี่น้องอยู่ทางบ้านชมคลิปของซันดาฟาร์มแล้วก็ลองหัดทำดูครับรู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหาม ของแบบนี้มันสอนลูกสอนหลานได้ครับมันสอน ปกติแล้วคนสมัยโบราณเขาไม่ค่อยสอนกันเนาะใครเป็นอะไรก็เป็นอันนั้นก็คือจะไม่สอนกัน ไว้ก็จะสงวนเอาไว้ให้รุ่นลูกรุ่นหลานเขาทำมาหากินแต่เดี๋ยวนี้ยุคมันเปลี่ยนไปแล้วครับมันเป็นยุคของ AI มันเป็นยุคของ Facebook มีอะไรเราก็สื่อสารกันได้มีอะไรเราก็ถ่ายทอดกันได้ถ้าออกผ่านทาง YouTube เดี๋ยวนี้ทาง TikTok ทาง YouTube ทาง อะไรต่างๆเนี่ยครับเขาทางรีว นะสอนถักเชือกสอนมัดปมโอ้ผมได้ความรู้จากทางรีวกับทาง TikTok เยอะเลยนะครับผม ส่งคลิปให้เจ้าชาญดูแทบทุกคืนเลยนะครับเราไม่ใช่คลิปโป๊นะ <laughs> เป็นคลิปถักมัดเงื่อนต่างๆครับผมชอบให้ชาญฝึกนะครับ ชาญมันจะได้มีความรู้ไป ใช้ในอนาคตอายุยังน้อยฝึกไว้ตั้งแต่ตอนนี้ครับต่อไปได้มีวิชาชีพหาเลี้ยงครอบครัวหาเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ได้สบายเนี่ยถ้าเป็นวิชาถักเปลยวนเนี่ย วันดีคืนดีนึกอยากจะสานขึ้นมาก็ไปหาเชือกดีๆจะสานขายก็หาเชือกดีๆนะครับ แต่ถ้าจะสานใช้เนี่ยก็ไปขอเชือกมัดฟางเขาอย่างเงี้ย นะสบายครับใช้ได้เลย อันนี้เราไม่ได้ถักเล่นๆนะพี่น้อง เราถักเอาจริงกันนะครับเราถักเอาจริง เราสานเพื่อจะใช้ประโยชน์สานเพื่อจะใช้งานกันเลยครับ นะ ดูเจ้าชาญถักไปเรื่อยๆมันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะฮะ ถ้าพี่น้องอยากจะดูเงื่อนต่างๆไอ้ตอนแรกเริ่มต้นยังไงก็ตอนที่สองตอนหลังนี่ก็คล้ายๆกันพอถักเป็นแล้วเป็นเลยฮะ ถักเป็นแล้วเป็นเลย พี่น้องดูเจ้าชาญทำนะครับมันพลิ้วไปหมด ทำเป็นธรรมชาติไปหมด มันก็ไม่ใช่เรื่องยาก ชาญก็เด็กอายุ19ปีอันนี้19 20ปีนี้เต็มปีนี้20 เพิ่งอายุเต็ม20ก็ยังเป็นเด็กน้อยอยู่ แต่เขามุ่งมั่นที่จะเรียนรู้ เราก็เหมือนกันนะพี่น้องเราท่านอายุเยอะแล้วเราก็เรียนรู้สารของเราไป สารให้ลูกบ้างสารให้เมียบ้างนอนเล่นนะครับนอนเล่นที่บ้าน แขวนเอาไว้ไม่ต้องเก็บก็ได้ครับเพราะเชือกพวกนี้มันไม่เปื่อยง่ายนะ เป็นปีข้ามปีถ้าอยู่ในท้องวัวท้องควายนี่20 ปีก็ไม่เปื่อย เราจะต่อเชือกครับเชือกมันต้องต่อ เพราะถ้ายาวเกินไปมันก็ไม่สะดวกดึงครับ ก็เอาแค่นี้มันก็จะสะดวกดี เนี่ยครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็จะให้เจ๊ปิ๋ว
สอนแล้ว
สอนนะ
สอนเมื่อวานแล้ว สอนวันก่อน
ไม่เดี๋ยวสอนลงคลิปเลย
นั่นแหละ ทำได้
ไม่ใช่ชาญมันพูดไม่ชัด
อ๋อ จะบอกให้
มัน สำเนียงมันไม่ชัดถ้าชาญสอนนะพอดีพี่น้อง FC ไม่เป็นนะ
บอกให้เอายาวๆเดี๋ยวมันเป็น เนี่ย
ไม่ใช่คล้องไว้เฉยๆนะพี่น้องต้องมัดด้วยนะครับเนี่ยดูเจ้าชาญมัด ไม่ต้องเป็นห่วงครับมัด ให้แน่นแล้วก็แน่นไปเลยเอาต่ออีกอันนึง ต่อหรือมัดเลยวะ
ต่อ
ไม่ต้องเลยมั้ง
อันนึง ที่ไม่เล็ก
เอาขึ้นได้เลยมั้ง
ไม่
ให้พี่น้องได้ดูยาวๆนะอันนี้ยาวพอสำหรับเจ๊ปิ๋วเลยนะครับ ของเราไม่มีสารเล่นนะสารสอนกันก็จะเอาไปใช้งานเลยครับเดี๋ยวพอเสร็จเนี่ยเจ๊ปิ๋วจะเอาไปแขวนที่บ้านนั้นตลาด
ถักแล้วอันที่ตลาดเอาเชือกไปพอ
ที่บ้านเสร็จแล้วเหรอ
ยังไม่เสร็จถักหัวเฉยๆไม่กึ่งกลางนี่
อ๋อ เอานี่ไปด้วยเลยเนี่ย
ไม่กึ่งกลางเดี๋ยวเอากึ่งกลางอีก
นี่เดี๋ยวให้ชาญถักไว้หลายๆอันได้แขวนตามต้นไม้
นี่เอาไว้ประดับคอกทั้งนี้ เอาให้กึ่งกลาง
เหลืออันสุดท้ายแล้วครับมาเดี๋ยวเจ๊ปิ๋วสอน จบข่าว
ยาว
เอามัดก่อนเลย
ยาว
นี่ก็จะเป็นอันสุดท้ายครับพี่น้อง เราก็จะขึ้นปมมัดมาเจ๊ปิ๋วจับมายืนตรงนี้ใกล้ๆให้พี่น้อง FC ได้เห็นชัดๆตรงนั้นไกลเกินมางี้ยืนเฉียงมานี่เฉียงมานี่ อ่ะ โอเค
นี่หาง
ทำยังไง
นี่หาง
เสร็จแล้วรวบกลางครับพี่น้อง รวบกลางพอเหมาะๆนะครับเพราะว่าจะให้เป็นหูเปลนะครับ รวบมา
นี่นะ เราจะเอาความกว้างขนาดไหนเนี่ยก็ดูเอาว่าอยากได้ขนาดไหน แล้วก็มัด เอาหางเนี่ยมามัดกัน
มือมันบัง
โอ้มองไม่เห็นเลย
เห็นไหมมัดธรรมดาเลยเอาหางมัดธรรมดา
ให้กล้องดูด้วยมัดยังไง
มัด มัด
กล้องมองไม่เห็นนะ
แน่แน่ให้กล้อง
เอาชานจับ
มัด
ให้กล้องดูมัด
มัด
แบบไหนอ่ะ
นี่มัด เห็นไหม เนี่ยมัดมัด
รวบมัด แล้วก็
มัดถักเหมือนเดิมเลย
ทำเหมือนหูเปลตอนแรก
ใช่
ทำเหมือนหูเปลตอนแรก
นี่
นั่น
อย่างเงี้ยถักไปเรื่อยๆถักไปเรื่อยๆอย่างนี้เลย
มัดไปทางเดียว เปลยวนคลิป
เนี่ยถักไปเรื่อยๆ
ของซันดาฟาร์มนี่ อาจารย์3คนเลยนะครับเริ่มต้นจากอาจารย์ใหญ่
เอาเชือกมาต่อ
แล้วก็อาจารย์ก้องมีอาจารย์ปิ๋วอีกแล้วเนี่ย
อ่ะถัก มัด
การสานเปลยวนนี่ผมไม่เป็นนะครับต่อไปนี่ต้องเป็นอาจารย์สันอาจารย์ชาญอีกแล้ว
ต่อนี่ ถักไปเรื่อยๆนะให้ชิด ให้มันครบเนี่ยแล้วก็มัดปกติเลย
ตักให้รอบ
ใช่ถักให้รอบ
ตักให้รอบ จบแล้วครับ
ถักไป ถักอย่างที่หัวเจ๊สอนกินหัวตรงนี้ นะ
การที่เรามัดตรงนี้เพื่อให้มันแน่น นะเพื่อให้มันแน่น เพื่อให้หูมันมีความเหนียวแน่เพื่อให้หูมันไม่มันมัดง่ายมันคล้องกับอะไรง่าย
ใช่ ถักไปเรื่อยจนสุดนี่ปุ๊บเดี๋ยวเราก็โยงมัดอย่างนี้เลย
ก็เป็นหูเปลธรรมดานี่แหละ
ใช่แค่นี้เองเพียงแต่มันแตกต่างตรงที่ว่าอันสุดท้ายเราต้องดึงให้มันหูมันยาวขึ้น ยาวขึ้นเพื่อเราจะทำหูมัดตรงนี้
ไอ้เรื่องปมเรื่องช่องระหว่างเปลนะท้องเปลนะครับแน่นไม่แน่นไม่เป็นไรนะพี่น้องเดี๋ยวพอเราไปแขวนเรานอนมันก็แน่นเปี้ยเองครับ
ช่อง เนี่ยถักอย่างนี้ถักให้ครบนี่เลยแล้วเราก็มัดให้มันเนี่ยนี่ก็ห้อยได้แล้ว เราก็กะเอาว่าเอาความกว้างขนาดไหนเอากว้างขนาดนี้ไหมหรือจะเอากว้างกว่านี้เราก็ไอ้นั่นเอา กะเองเลย
เอาสารไป
แน่นๆ จบ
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 จบโอเคครับพี่น้องอาจารย์บอกว่าจบ
อ้าวเจ๊บอก
<laughs> ไอ้บอก
พอจบเสร็จแล้วลองมัดให้สุดเลยนะแล้วลองมานอนดิ
รอไปนอนดูโอเค
อ้าว
มันจะขาดหรือเปล่า
และ อ้าวจะแขวนไหน
เนี่ยลองแขวนดู
เอา
นู่